วันนี้ผมจะมาอัปเดตรถบังคับทั้งหมด และวันนี้ผมจะเอารถบังคับไปเล่นด้วย
ก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาถ่ายชิวๆแล้วกันนะครับขอชิวๆสักวันแล้วกัน ข้างหลังนี่ก็จะแปลกตานิดนึงนะฮะนี่ <laughs> คือทีแรกผมดัดไปตรงนี้นะครับถ้าใครที่ติดตามก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันแปลกตาไป ซึ่งนี่ผมได้ทำการจัดใหม่หมดเลยทุกคนนี่จัดระเบียบ พวกโต๊ะทำงานก็อยู่ฝั่งนี้เลยนี่นะครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนเก็บรถบังคับ นี่งั้นเดี๋ยวพาดูแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะข้างบนก็จะเป็นหน้ายาวครับหน้ายาว DIY อันใหญ่ๆนะครับแรงๆมอเตอร์ 3,000 kV แน่นอนอันนั้น แล้วก็ชุดหน้าก็ไม่ต้องสนใจครับ มาขั้นต่อมานะครับจะเป็น Bigfoot 4 Wheel นะฮะนี่ บัสเลดแต่ตอนนี้คือเน่าไปแล้วนี่เล่นไม่ได้คันต่อมาครับผม Magma V2 นะฮะนี่โอ้ยคันนี้ก็แต่งประมาณนี้เลยแล้วก็ตอนนี้เล่นไม่ได้ครับผมพังถ้าเกิดว่ามีงบสักประมาณ 1,500 เนี่ยน่าจะใช้ได้ แต่ตอนนี้ก็คืองบหมด มาเดี๋ยวเรามาดูชั้นที่3กันเลยนะฮะนี่ ชั้นที่3ก็คันแรกก็จะเป็นนี่3ล้อ3ล้อซิ่งซึ่งตอนนี้พังไปแล้วเดี๋ยววันนี้เอา3ล้อไปเล่นด้วยดีกว่าป่ะ วันนี้ขอเล่นรถบังคับชิวๆด้วยนะคันต่อมาอันนี้ยังไม่ได้ทำครับผมอันนี้ลองเอามาประกอบกันเล่นๆเฉยๆเก็บไว้ก่อนคันนี้ก็ยังไม่ทำ นี่คันนี้ผมจะทำเป็น step ใหม่นะฮะผมคิดว่ามันน่าจะยัดเจ้าตัวมอเตอร์แรงเข้าไปได้นะครับอย่างเช่น180หรือว่ามอเตอร์เครื่องบินอะไรแบบนี้หรือว่า132อะไรแบบนี้ น่าจะแรงกว่านี้แต่ว่ามอเตอร์เดิมของมันก็น่าจะแรงอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องใส่เจ้าตัว speed 30A เข้าไปแต่คลิปหน้าเจอกัน <laughs> รู้สึกสว่างตาขึ้นเลยอ่ะนี่แท็กเตอร์ซิ่งแท็กเตอร์ซิ่งฮ่าโคตรแจ่มในคันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับผมแรงแน่นอน นี่ โอเคเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำแน่นอนมาคันต่อมาครับทุกคนคันนี้จะเป็นกระป๋อเดิมๆธรรมดาไม่มีอะไรครับข้ามไปเลยเลยอันนี้เป็นรถพี่เกมครับ อันนี้รีวิวไปแล้วครับกลับไปดูได้นี่อันนี้ไม่ใช่รถผมนะ <laughs> โอเคกันต่อมาครับผมมีนายาวอ่ะ เฮ้ยหน้ายาวในตำนานนะผมตอนนี้ก็คือชุดหน้าเดสมอลเล่ไปเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ซ่อมเหมือนกันมาต่อมาครับทุกคนบิ๊กฟุตจิ๋วคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะเจอได้ครับผมตอนนี้หมดไป3ชั้นแล้วทุกคนมาดูชั้นที่4กันเลยนี่ ชั้นที่4ครับผมมาเริ่มจากฝั่งซ้ายมือแล้วกัน นี่คันนี้จะเป็นรถEasy Boy ครับนี่รถ Easy Boy คลิปในตำนาน <laughs> ตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะแต่ว่าชุดไฟก็เอาออกไปแล้วเร็วๆนี้จะทำเหมือนกันนะฮะสำหรับรถ Easy Boy เหี้ยคันนี้ไม่ธรรมดาเอาไปขึ้นหลังคามา <laughs> คันต่อมาทุกคนWL Toy ครับนี่อันนี้เป็น WL Toy สีเขียวๆรามนี่คันนี้มันพิเศษอยู่ตรงที่ว่ามันสามารถใส่3เซลล์ได้นะใส่3เซลล์แล้วแบบโอ้โหยกล้อจะจวดนี่ ชุดไฟก็เป็นชุดไฟจีนมากับรถนะครับแต่ว่ารองรับกับ3เซลล์ได้ชิวๆผมลองมาแล้วก็ไม่ไหม้นะจ๊ะไม่ไหม้แต่ว่าทางที่ดีก็ผมคิดว่ามันน่าจะต้องหาแบบพวกพัดลมนะพัดลมจิ๋วหรือว่าพัดลมของมอเตอร์อ่ะเอามาใส่นะเพื่อที่จะไม่ให้มันร้อนจนเกินไปเพราะว่าเวลามันร้อนจนเกินไปเนี่ยมันจะตัดนะประมาณนั้นมีสาระเฉยเลยว่ะคลิปนี้ ดูครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนรถกระป๋องนะครับนี่ผมเพิ่งเข้าวงการนะก็ยังไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคันนี้ไม่ใช่กระป๋องนี่ <laughs> คันนี้ไม่ใช่กระป๋องคันนี้เป็นไฟฟ้า อันนี้ไม่เกี่ยวคนโซนกันอันนี้เป็น WL Toy อันนี้เป็น body เปล่าครับซึ่งเอามาวางไว้ทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้ครับ เก็บ เอ้ยในนี้ก็มีอีกทุกคน อยากให้รีวิวหรือเปล่าเอารีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาดูของรถกระป๋องกันก่อนนี่รถกระป๋องนะฮะสเต็ปก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนนี่สองคันนี้ก็เอาไว้แข่งนะจ๊ะเจอได้จ้า โอเคนี่อ่ะเปิดให้ดูเปิดให้ดูไม่มีหมกเม็ดนะนี่สเต็ปก็ผมรีวิวไปแล้วแหละนะคันนี้ก็ใส่ MOSFET ของช่างเบิร์ดไปนะครับนี่ MOSFET เดินหน้าเบรกนี่ล้อหลังก็จะเป็นล้อโฟมนะครับล้อโฟมใหญ่ๆเบิ่มๆแล้วก็ใส่เจ้าตัวมอเตอร์180เข้าไปครับนี่มอเตอร์เครื่องบินอ่ะฮะความจวดไม่ต้องถามเลยอ่ะ <laughs> นี่ประมาณนี้มาพร้อมกับนี่ body หมอบนะครับอันที่จริงแล้วมันจะเป็นทรงกระบะเท่ๆเลยนะครับแต่ว่าผมตัดออกไปแล้วนะเดี๋ยวมีงบค่อยซื้อมาแล้วก็ไล่เบาใหม่นะครับทุกคนในอนาคตอาจจะปาดเพิ่มอยู่นะครับเพราะว่ามันใหญ่มันยังใหญ่อยู่เว้ยอยากได้แบบทรงแบบ open open ซะหน่อยมาคันนี้ก็จะเป็นน้องฟอกนะครับนี่ รหัส180ว่ะนี่คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสเต็ปก็บ้านๆนะผมใส่มอเตอร์เฮลิคอปเตอร์132โคตร DIY อ่ะคันเนี้ยก็คันนี้ก็ไม่ได้ไล่เบาอะไรนะครับเดิมๆหมดเลย โครงอะไรเฟรมอะไรก็เดิมๆหมดแผงเดิมแผงป๋องแดงนะครับรีเลย์2ตัวต่อแบบเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ มาพร้อมกับล้อโลประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมาก ห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่อง130แปลงใส่132ครับ ประมาณนี้แล้วก็ไม่ธรรมดานะครับข้างในดูสังเกตได้ว่ามันจะมีสปริงยึดเจ้าตัวมอเตอร์อยู่เห็นปะ ส่วนดุกดิกนะฮะดุกดิกก็จะเป็นดุกดิกเขาเรียกว่าอะไรเลโก้เลโก้เห็นปะ ไม่เหมือนใคร <laughs> โคตร DIY อ่ะ DIY จัดคันนี้ก็ดีเลโก้เหมือนกันนะเนี่ยนี่ดุกดิกเลโก้ โอ้ประมาณนี้นะครับสำหรับรถกระป๋อง
ตอนนี้ก็ทำไว้2คันนะครับแต่2ปีที่แล้วผมมีหลายคันอยู่แต่ว่าก็แจก FC ไปหลายคันเหมือนกัน
มาครับผมตอนนี้ก็ผ่านไป4ชั้นแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูชั้นสุดท้ายนะครับนี่ชั้นสุดท้ายของชั้นนี้นะ ที่เก็บของกันใหม่โซนนี้ก็จะเป็นรถถังนะครับ3คัน
ที่จริงแล้วรถถังผมมี5คันนะทุกคนก็รวมกับจะตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆด้วยแต่อันนี้คือมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้น่าจะอยู่ในถังนี่แหละ
ตัวนี้แรงคูณ2ตัวนี้
เล่นไม่ได้ครับ แท็กขาดล่าสุดผมยังหาอะไรไม่ได้เลยโอ้ให้ตายเถอะ
นี่ตัวนี้ก็จะเป็น 4 wheel นะครับ Tiger Max 3 นะฮะนี่เอ้ยเขาเรียกว่า Max Tiger
body แจ่มเอาเรื่องเลยนี่เป็นแบบว่าสนิมสนิมหน่อยอ่ะโคตรเท่แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ย
เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าไม่มีมอเตอร์แล้วก็ชุดไฟอะไร servo
ถ้ามีก็น่าจะเล่นได้ชิวๆนะครับ
ส่วนถังข้างล่างนี่ก็จะเป็นรีโมทนะฮะเต็มเลยนี่โอ้โห
รีโมทนี้ใช้ได้อยู่แต่ว่า receive เนี่ยจะต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าเจ้าตัว receive เดิมรู้สึกว่ามันโดนน้ำแล้วก็พังเรียบร้อย
ทำไมมันเท่นะ
มันไม่เท่
มันเท่
มันเหมือนเด็กกระโปรง
มันเท่ นะครับมาดูในถังนี้นะครับถังนี้ก็จะมีอะไรนะครับมี body โอ้มี body แล้วก็มีรถ6ล้อแล้วก็ body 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 body
body นี่เหมือนบอดี้บอดี้ว่ะ
ใช่อุ้ย คันนี้แจ่มอยู่นะ
I am Batman โอ้
มีฝุ่นนิดหน่อย
มีฝุ่นนิดหน่อย
มีขี้ด้วย
มีขี้นกนิดหน่อยอุ้ยที่เอาไปปั้นแรงได้เนี่ย
ใช่เหรอโอ้เท่นะ
ใช่คันนี้ เอาไปทำแรงได้เนี่ยเฮ้ยมีใครอยากดูหรือเปล่า Make for View เอ๊ะมันเรียกว่าอะไรวะรถของแบทแมนอะมีปืนด้วยนะ
ยิงได้ไหม
เฮ้ย
อืม
ถ้าใครอยากให้ผมเอาไปทำแรงก็คอมเมนต์มาทุกคนหรือจะทำขายวะ มีใครอยากได้ปะใส่แผงกระป๋องน่าจะเฟี้ยวอ่ะ
อืม รถพี่บี้เหรอ
ฮะ
นั่นน่ะรถพี่บี้เหรอ
ไม่ใช่นะ
คล้ายๆนะ สีทองเนี่ยอันนี้สีเขียวเขียวเขียวทอง
เขียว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 ทอง แล้วก็จะมี ทามิยาด้วยโอ้ ทามิยา1คัน ฝั่งนี้นะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่อ๋อไม่มีอะไรมากครับผมจะมีเรือ WL Toy เรือกระโปกกระโปก แล้วก็รถบังคับคันนี้อะไรไม่รู้ครับผมแล้วก็กระบะซิ่ง 4 wheel กระป๋อ 4 wheel รถ Full Max กระบะซิ่ง FT 011 รถ6ล้อ
ประมาณนี้แล้วทุกคน <laughs> รีวิวแบบเร็วๆโซนนี้ก็จะเป็นเดิมๆทั้งหมดเลย นะนี่เป็นไงเท่ปะดูเหมือนวัยรุ่นอเมริกาเปล่าวัยรุ่นเมากาว
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะซ่อมคันนี้ไปเล่นนี่หน้ายาว แล้วก็ผมจะเอาคันไหนไปเล่นด้วยนี่คันนี้ เดี๋ยวจะเอา3ล้อไปเล่นด้วยฮะ
ไปสูดดมบรรยากาศทุ่งนาแดดร้อนๆสักหน่อยนะครับเพื่อรับวิตามินดี ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอหาชุดหน้าแล้วก็ต่อแล้วก็ซ่อมเจ้าตัวนี้นิดนึงดูดิ เฮิบเฮิบเฮิบเจอได้ครับ3ล้อซิ่ง <laughs> ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอซ่อมก่อนแล้วก็เจอกันตอนที่ผมซ่อมเสร็จนะจ๊ะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสนามแล้วนะนี่หลังถนน โอ้โห มันช่างบรรยากาศดีเหลือเกินแล้วก็แบบเงียบมากนะครับนี่
ถือว่าถนนสะอาดอยู่นะ
ใช่วันนี้ถือว่าถนนสะอาดอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาลอง test หน้ายาวของเราที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับฟึบมา ลอง test กันเลยครับผม
สักคันไหนก่อนนะ
เอาหน้ายาวก่อนลอง test ก่อน ว้าว คันนี้ถอยหลังได้เด้อ มาครับ เอาเรื่องเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้ไกลขนาดไหน3 2 1 let's go วิ่งไป ตตอกดากไปก็
พังไหมอ่ะ ดู
เอาเรื่อง จังหวะสาม
ค้างแล้วเหรอ
ปังว่ะ
ว่าแล้วพังแล้วว่าแล้ว
ถ้าจะหักเลยอ่ะ
ก็มันชนแรง
อ๋อหลุดนี่เฟืองอยู่นี่นี่ขาวๆนี่ โอ้จะแปลงใส่ servo ก็น่าจะดีแต่ว่าแค่นี้ก็นิ่งแล้วนะเนาะ นิ่งเปี้ยตรงเปี้ยเลยนี่โอเคถือว่าใช้ได้อยู่อะเดี๋ยวลองวิ่งตรงๆน่าจะได้อยู่ จะแรงนะเมื่อกี้วิ่งสุดปอกเลย let's go ไม่ได้แล้วไม่ได้เฮ้ยหน้ายาวก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็แรงอยู่นะใช้ได้อยู่พอได้โอเคเดี๋ยวเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวไปซ่อมก่อนทุกคนนี่ รถดีไว้ประมาณนี้ครับ โหจะวิ่งได้ขนาดนี้ก็โอเคนะเจอได้ครับผม <laughs> มา เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเราดีกว่านะฮะ3ล้อซิ่งมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่า
ทำไมถึงเรียกว่าพระเอกอะ
เพราะว่ามันเท่ไงมันหล่อไง มันเป็นไทยแลนด์ไงจริงๆแล้วมันจะมีธงไงธงไทยอ่ะ ธงชาติไทยเดย์ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้หายไปไหนเราไม่รู้3 2 1 let's go
เอ้า มันหยัง
โอเคอันนี้เกียร์ธรรมดานะครับไป
โอ้โห
เอา
โอ้โหย
เฮ้ย
อันนี้ไม่น่ากลับมาได้แล้ว
โอ้เลี้ยวไม่ได้เลย โอ้ไม่ออกหมดเลย ทิ้งแม่ง
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่แหละดุกดิก เอ๊ะเป็นไง ฮะ
เป็นไง
ฮะ
โอ้ทำไม นะ
นอน
พวกคุณ300เหรอ
เฮ้ย อุ้ยเกือบรออันนี้มันส่งตัวไปอีก
เฮ้ย
Oh my gosh โอ้
อ่ะ
เอ้า เมื่อกี้กำลังหล่อเลยอะไรวะ โอ้จะทำให้ฉันเสียฟอร์ม กันชุด ทำกัน
โอ้ พังพอดีเลยเนี่ย
เจอกันคลิปหน้าจ้าแล้วคลิปนี้ see you again next time Goodbye.
ซ่อมยาวๆ
ฮะ